โอเค ulti สวนไปแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหเริ่มแรงแล้วเด้อเริ่มแรงแล้วเด้อเพื่อนมาทันไหม ทำอะไรเพื่อนผมแบบหายไปเลยครับ อันนี้ก็หายไปเลยหายไปเลย <laughs> นะครับเนี่ยถ้าฟังโก้ดึงมาสวยแบบนั้นแหละ โอ้ สวยเพื่อน อู้หายก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์ให้บริการมากว่า 3 ปีเติมง่ายสะดวกปลอดภัยทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับปลอดภัยไว้ใจได้เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆเพียงใช้แค่ UID นะครับไม่ต้องให้รหัสผ่านโบนัสเพชรสูงสุดถึง 15% เลยนะครับคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับก็สามารถเติมได้นะครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ termcodegame ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม โอ้โน skin ใหม่อย่างเท่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the crying to something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่เบนนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ได้เล่น skin ใหม่นะครับ เพราะว่าไม่มีนะ <laughs> ก็จะเล่นเป็น skin มาเฟียก็พอแล้วครับเนี่ย skin มาเฟียอันนี้ก็พอแล้วครับ ไม่ต้องเล่นหรอก skin ใหม่นะครับ เพราะว่ามันแพงนะครับ ไม่มีเพชรซื้อนะครับ โอเค แล้วก็ patch เนี้ยเบนอะส่วนมากเขาจะเล่นกายภาพกันนะครับเพื่อนๆ ไม่ค่อยเห็นเบนเวทเลยนะครับ แต่ว่าผมจะมาเล่นเบนเวทนะครับ เพราะว่ายังไงผมก็ชอบในการแบบ burst damage ที่รุนแรงของมันนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูไอเทมอุปกรณ์ของเบนกันก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ของเบนที่ผมจะใช้นะครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะออกเป็นรองเท้าเจาะเกราะเลยนะครับรีด damage ของเบนออกมาให้ได้เร็วสุดๆนะครับเพื่อนๆชิ้นต่อมาก็จะเป็นนาฬิกาแห่งโชคชะตานะครับไว้ยิ่ง late game เราก็ยิ่งเก่งนะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นพิบัติมัจจุราชหรือว่าเคียวนะครับทำให้แบบเรามี true damage ในการตี basic นะครับเพื่อนๆหรือว่าบางทีเราอยากจะเล่นแบบเวทล้วนแบบ burst damage เลยไม่เน้นตีธรรมดาอะไรเงี้ยเราก็เป็นออกเป็นกระบองสายฟ้าได้นะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นคริสตัลศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ต่อมาอีกก็จะเป็นปีกโลหิตนะครับแล้วก็เจาะเกราะนะครับเพื่อนๆจริงๆออกเจาะเกราะก่อนก็ได้นะครับจะทำให้แบบเรารีด damage ออกมาได้แรงเร็วนะครับเพราะว่าถ้าอีกฝั่งเขาเห็นเราแรงอะไรเงี้ยเขาก็จะออกกันเวทมาอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆส่วนไอเทมสำรองเนี่ยก็จะมีแช่แข็งตัวเองแล้วก็กระบองสายฟ้านี่แหละครับส่วน emblem ที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็น emblem นักเวทเซตเผาไหม้นะครับเพื่อนๆก็คือจะอัพวิ่งไวอัพเจาะเกราะแล้วก็อัพเผาไหม้นะครับก็คือมีโอกาสที่แบบเรา skill 1 skill 2พ่นใส่อีกฝั่งอีกฝั่งอาจจะติดเผาไหม้แล้วอาจจะตายได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าเบนเวทเนี่ยมันยังแรงยังเก่งอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆหรือว่าควรไปเล่นกายภาพดีนะครับเพื่อนๆจริงๆผมว่ากายภาพมันก็น่าจะเก่งกว่าแหละครับ patch นี้เพราะว่าแบบมันทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับแต่ผมก็ยังชอบเวทที่มัน burst damage ได้แรงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ผมจะอัพ skill 2มาฟาร์มก่อนนะครับ คือแบบเดี๋ยวนี้เขาฮิตกายภาพกันใช่ไหม ไม่ค่อยเห็นเบนเวทแล้วนะครับ เห็นแต่แบบเบนกายภาพนะครับเพื่อนแต่ว่าผมก็ยังชอบเบนเวทอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันแรงดีนะครับเพื่อนๆ แบบ ulti มันแรงดีนะครับ ถ้าโดนตัวบางๆนี่คือแบบหายเลยนะครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างช้ากว่าเบนกายภาพนะครับ มันเล่นแบบ late กว่านะครับ โอเค ฟังโก้ skin ใหม่ๆนี่แบบมีแต่ skin สวยๆนะครับ ตั้งแต่ skin ไอ้นี่แล้ว ยิงไปไม่โดนด้วยครับเมื่อกี้ <laughs> โอ้ข้างล่างเขา warp ใส่กันรัวๆแล้ว เสียดายนะครับ ผมไม่ได้ซื้อ skin ใหม่เบนนะครับ เพราะว่าแทบไม่ได้เล่นเลยครับฮีโร่ตัวนี้ แต่ skin ใหม่มันก็ดูเท่ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเล่นเป็น roam ไอ้นี่ดีกว่าครับ ตอนนี้เล่นเป็น roam วิ่งไวดีกว่านะครับ เอ้ยไม่ใช่ roam ดิ ฟาร์มนะครับ เล่นเป็นฟาร์มวิ่งไวนะ เพราะว่าเจอราฟาเอลนะครับ คือแบบมันต้องรอ item สัก 2-3 ชิ้นเลยครับสำหรับเบนเวทนะครับ ถ้าแบบเบนกายภาพเนี่ยคือแบบมัน skill แล้วก็ตีธรรมดาตีธรรมดาง่ายนะครับ นี่ไง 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 warp ตั้งนาน <laughs> เดี๋ยวเขาพิมพ์มาหรือเปล่าเนี่ย 2-1 อะไรเงี้ยนะครับ เอาเซเบอร์ เอาเอ้ย เราได้ไอ้นี่อยู่ครับเมื่อกี้ โอ้ยตายปะเนี่ย ยิง เอาสวยเพื่อน นี่ไงเขาเรียกว่าเล่นเป็นทีมไอ้น้อง โอเค เดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อครับ เน้นแบบเพิ่มเลือดเอานะครับเพื่อนๆ ผมไม่กลับไปรีนะครับ ครึ่งหลอดแล้ว เดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้เสร็จเลือดเราก็น่าจะได้ประมาณ 70% แล้วนะครับ มา เอาฟ้า หลบหลบจุกจุก <laughs> นี่ไง วิ่งใส่เลยแล้วกันนะครับ สโลทีนึง โอ้ย ไม่น่าถึงนะครับ ผมไม่น่ารีบปล่อยเลยเมื่อกี้ เอ้า เพื่อน <laughs> เพื่อนฟิก <laughs> เพื่อนโดนไอ้นี่ไปแล้วครับ โอเค เราออกทางนี้ออกได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่มีนี่อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าเรามีลม เรามีฟาร์มวิ่งไวยังไงล่ะ คือช่วงนี้เล่นแต่ roam ไง ติดพูดว่า roam นะ เฮ้ย ขออันนี้ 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 โอเค สวย เอาเพื่อน ระเบิดไปเลย โอเค เพื่อนน่าจะชวนเราเอาเต่านะครับ มา Battle Spell is cooldown นะเพื่อน เดี๋ยวผมลากออกมาเผื่อแบบ ได้ ซ้อนเพื่อนนะครับ เอ้ย เพื่อนอย่าเพิ่งดึงนะ ขอเอาเต่าก่อน ขอเอาเต่าก่อน โอเค ได้เต่าแล้วครับ เอ้า แต่เพื่อนเดี้ยงไปก่อนแล้วอะ <laughs> มาไม่ทันเพื่อน เสียใจจังเลย โอเค อุ้ยเพื่อนลงสวยครับ ผมนึกว่าเขาจะไปฝั่งข้างหลังอ่ะเขามาฝั่งข้างหน้านะครับคือเบนเวทมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือแบบเราตีธรรมดาอะไรเงี้ยไม่ค่อยแรงนะครับแบบเวลา skill เสร็จมันไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่าแบบถ้ามีของสักนิดนึงนะบอกเลยถ้าอีฝั่งไม่มีโล่อาทีน่านะครับ ครึ่งหลอดนะครับอย่างน้อยครึ่งหลอดอะ แต่ ulti มันช้านะครับจริงๆผมว่าถ้าเบนมันทำให้ ulti เร็วกว่านี้มันจะเก่งมากเลยนะแต่มันก็จะเก่งเกินไปนะ <laughs> เพราะ ulti มันขัดได้หมดไงมันมี stun ด้วยนะครับ แบบปรับให้ ulti เร็วแต่ว่าไม่มี stun เปลี่ยนจาก stun อะปลาที่ชนแล้วเป็น stun เป็น slow แทนอะไรเงี้ยผมว่าก็โอเคนะครับถ้าเป็นแบบนั้น ดันเข้าป้อมไปเลยละกัน ดึงเพื่อนดึงดึงดึง ขอแม่นแม่น แม่นแม่นเออสวย ฉางเอ๋อแบบเมื่อกี้ฉางเอ๋อยืนฉีดแบบเฉยๆเลยครับยืนฉีดแบบธรรมดาเลยนะ <laughs> เฮ้ยสวยเพื่อนแบบนี้ เฮ้ยขอพ่นก่อนโอ้โห มันสตันเยอะอะไรขนาดนั้น แบบไม่ได้พ่นเลยครับเมื่อกี้เหลือแค่พ่นอีกนิดหนึ่งอีกฝั่งก็จะตายแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมไม่เล่นสายเคียวแล้วกันผมเล่นสาย burst damage แบบ ดาเมจเวทล้วนๆไปเลยครับ ไม่เน้นตีธรรมดาเน้น skill แทงเราเล่นดีอยู่นะครับคือวันนี้แบบกดโซโล่มาเจอแต่คนเล่นดีๆเลยนะครับ โอเค ulti สวนไปแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหเริ่มแรงแล้วเด้อเริ่มแรงแล้วเด้อ <laughs> เดี๋ยวถ้า late มาครับ skill 2พ่นทีนึงบอกเลยว่าจุกนะครับเพื่อนๆโอเคต่อมาเดี๋ยวเป็นกระบองอ๋ออยู่ใน item สำรองครับนึกว่าไม่ได้เซตมานะครับ เพราะว่าแบบผมจะเล่นแบบสายแบบ เซอร์ไพรส์อีกสายหนึ่งแล้วก็อีกสายหนึ่งเป็นสายแบบเวทแต่ว่าโจมตีธรรมดาได้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เรามีส่วนร่วม teamfight ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย ตอนนี้ไม่ค่อยบวกกันเลยอ่ะ ดีแล้วครับเราจะได้แบบมีเวลาฟาร์มนะครับ กุลุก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 เอ้ยเพื่อนขอบวกด้วยคนขอบวกด้วยคน ขอบวกด้วยคนโอ้ไอตัวนั้นมีนี่แหละครับนี่ไงมันก็จะแบบ โหดแบบนี้ยังไงล่ะเอา เรายังไม่ได้เข้าป้อมนะครับเอ้าไม่ตายนะครับ ไม่ตายนะครับผมไม่ตายนะครับเมื่อกี้ <laughs> skill 2เด้งเลือดอย่างเยอะเลยครับเมื่อกี้ โอเคเพื่อนเรียกไปเอา buff แล้วกำลังไปครับพี่ เดี๋ยวเรากดฟาร์มนะครับให้เพื่อนเอาไอ้นี่ไปนะให้เพื่อนเก็บเลือดไปนะ เอาว่ะเพื่อนดึงแบบ 100% ไหมไม่ร้อยครับ พ่นไปเอ้ยคามิโลอาทีน่าครับ เพื่อนมาทันไหม ทำอะไรเพื่อนผม <laughs> โอ้โหพ่นแบบหายไปเลยครับ อันนี้ก็หายไปเลยหายไปเลย <laughs> แรงจัดครับ แบบไอเทมเวทเราได้อ๋อ ขอค่าสีได้ไหมเพื่อน เฮ้ยไม่ได้นะครับ1 วิ1 วิ ตีแล้วก็พ่น ไม่ตายแฮะโอเคเราได้กระบองสายฟ้ามาแล้วครับ บอกเลยว่าเบิร์ดแรงจัดนะครับ พ่นไปก่อน ต่อมาเป็นเจาะก่อครับดาบศักดิ์สิทธิ์ แต่เราก็จะโดนเซเบอร์ combo เดียวตายได้นะครับเพื่อนๆ โอ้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  ไปรอฟังโก้ดึงมางามๆดีกว่ามาเพื่อนดึงมางามๆ ขอสวยๆ น่าจะได้ทุกตัวนะครับเนี่ยถ้าฟังโก้ดึงมาสวยแบบนั้นแหละ โอ้โห โคตรแรงขนาดลาฟาเมียทีน่านะครับเมื่อกี้ยังครึ่งหลอดนะครับคือแบบอย่าให้แค่แบบเรา skill โดนนะครับบอกเลยว่าแรงจัดนะครับ มากินเหล้ามาแล้ว สวยเพื่อนดึงใครอ่ะไม่มีใครอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> เบนมาเฟีย โอเคตีป้อมก่อนดีกว่าครับเอาป้อมออกก่อน โอ้โหดูดิดู skill 2เราเพื่อนน่าจะฆ่าได้เลยนะครับน่ะ <laughs> skill 2เราเผลอไปโดนอีกฝั่งนิดนึงครับเมื่อกี้ โอ้เดี๋ยวนะมันจะสะท้อนแค่ไหนกันเชียวสะท้อนแค่ไหนกันเชียว โอเคต่อมาก็เป็นขนนกครับ เอ้าผมมีก้อนมานาก้อนเล็กคาอยู่นะครับเลยออกขนนกไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนขอลอง skill ดูก่อน สวยเพื่อน อู้หาย <laughs> ไม่มีโล่อาทิน่านี่คืออยู่ไม่ได้นะครับ โอ้โดนยกโดนโอ้โดน stun ด้วยโอ้ตายปะเนี่ยเราไม่ตายครับไม่ตายจริงๆเรา ulti ใส่ป้อมแตกเลยนะครับเนี่ยโอเค คือแบบแรงจัดนะครับเพิ่งแบบกำลังเริ่มมีของนะครับเพื่อนๆถ้ายังไม่จบนี่น่าจะแบบสนุกนะครับแบบไล่พ่นสนุกอยู่นะครับ เราจะอาจจะแบบตีธรรมดาไม่แรงก็จริงนะครับแต่ว่าอันตินี่แรงนะครับโอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมดู damage ก่อน damage 43% นะครับสำหรับตานี้ โอเคครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆเจอกัน